สวัสดีเราและครูทั้งหลาย วันนี้ก็อยู่กับสรุปจำนวน Stellar Jade ที่จะได้รับใน patch สองจุดหนึ่ง จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ต้องบอกก่อนว่า patch นี้เป็น patch ที่ใหญ่มากๆ ไม่แพ้ patch สองจุดศูนย์ เลย และยังมี map ใหม่และฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเติมอีก พวกนั้นจะไม่ได้รวมอยู่ในการคำนวณครั้งนี้นะครับ แต่มั่นใจได้เลยว่าจำนวน Stellar Jade ที่จะได้รับนั้นเป็นขั้นต่ำแน่นอน Disclaimer ก่อน การคำนวณในครั้งนี้จะอิงตามเวลา patch ซึ่งนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ไปจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลสถิติจาก patch เก่าๆนำมาใช้ในการอ้างอิงและคำนวณ ไม่รวมกล่องใน patch ใหม่นะครับ มาเริ่มกันที่ Main Event ซึ่งก็คือ Weakness In นะครับ ซึ่งของรางวัลที่จะได้ก็คือ Modeling Resin Track of Destiny Stellar Jade สมุด อี เอ็กซ์ พี และของ Up แอล ซี ตามปกติ และยังมี Chat Box อันใหม่อีกด้วย และยังไม่หมด ทางเกมยังแจกตั๋วตัวละครสี่ดาวให้เราอีก ซึ่งตัวละครที่เลือกก็จะมีตามนี้เลย และยังมีลุงกาเลงเกอร์ daddy คนใหม่ที่เป็น healer สี่ดาวอีกด้วย บอกเลยถ้าใครอยากได้ก็ไม่จำเป็นต้องกดตู้หาอย่างเดียวแล้ว แล้วเนื่องจากเป็นกิจกรรมหลักเนี่ยจะประเมินจำนวน Stellar Jade ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย Stellar Jade ครับ ต่อมาคืออีเวนต์รอง ซึ่งใน patch สองจุดหนึ่ง จะมีอยู่หนึ่งกิจกรรมนั่นเอง ซึ่งก็คือ Tide of War ซึ่งเป็นมินิเกมแนวพิกเซลย้อนวัย กิจกรรมนี้จะประเมินไว้ที่ ห้าร้อย Stellar Jade จ้า และความพิเศษของ patch นี้เนื่องจากเป็น patch ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ก็จะมีกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปีเพิ่มเข้ามา เนื้อหาเกมก็จะเป็นแนวเกมเศรษฐี ซึ่งเนื่องจากไม่เคยมีมาก่อนแต่ของรางวัลนั้นคล้ายๆกับ Main Event ดังนั้นขอประเมินไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย Stellar Jade จ้า ต่อมาคือเนื้อเรื่องใหม่ ซึ่งจะเป็นการซัดกันระหว่างอเวนจูรีนแล้วก็อาเชลอนนั่นเอง การสู้กันระหว่างสอง Eliminator นั้นผมบอกเลยมันตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นนะคุณ ซึ่งขอประเมินไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ Stellar Jade เช่นเดิม ต่อมาคือภารกิจประจำวัน ระยะเวลา patch นี้คือ สี่สิบสอง วัน หากเราทำภารกิจครบเราก็จะได้ หกสิบ Stellar Jade คูณกับ สี่สิบสอง ก็จะเป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบ Stellar Jade จ้า ต่อมาคือการ test run ตัวละคร ใน patch นี้จะมีทั้งหมด สี่ ตัวก็คืออาเชลอน หลัวชา อเวนจูรีน แล้วก็จิงหลิว รวมทั้ง สี่ ตัวแล้วก็จะได้ทั้งหมด แปดสิบ Stellar Jade ครับ จาก Live Official ได้มีการปล่อย mechanic คร่าวๆของตัวละครใหม่ออกมา ซึ่งผมก็จะ recap ให้สั้นๆ มาเริ่มกันที่อาเชลอนหรือว่าน้องโยมิ waifu คนใหม่ของผมนั่นเอง ที่จริงน้องก็เป็นมาทุกเกมนะ ตั้งแต่ HonkaiImpact เกนชิน ยัน HonkaiStarRail ดีไม่ดี Zenless Zone Zero น้องก็อาจจะได้เป็น waifu ผมอีก สาวผมม่วงนี่มันของดีจริงๆ มาเริ่มดูที่ talent โยมินั้นเป็นตัวละครพิเศษที่ไม่ต้องใช้เกจพลังงานในการกด ulti แต่สิ่งที่น้องต้องทำคือการเก็บ stack ที่เรียกว่า slash dream หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าฝันมลายนั่นเอง ให้ครบ เก้า เงื่อนไขการเก็บคือศัตรูต้องติด debuff นั่นเอง จะ debuff อะไรก็ได้ ซึ่ง DoT ก็นับเหมือนกัน ผมบอกเลยว่า easy game easy life มากๆ ถ้าเกิดในทีมมีตัวแปะ debuff สักสามตัวก็จะกด ulti ได้เร็วโคตรๆ ต่อมาคือ skill เมื่อกดใช้จะทำ damage ใส่ตัวที่เลือกและตัวข้างๆ และได้รับ slash dream หนึ่งหน่วย ส่วน ulti จะเป็นการกางอาณาเขตและโจมตีใส่มอนแบบเท่ๆทั้งหมด สี่ ขั้น ซึ่งขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สามนั้นสามารถเลือกเป้าหมายได้ และขั้นที่สี่จะเป็นการโจมตีใส่มอนทั้งหมด และสุดท้ายก็คือเทคนิคของดีสีสุริโยไทย ก็คือการฟันฉับใส่มอนกิกี้แล้วมอนจะตายทันที ซึ่งในซิมก็ใช้ได้เหมือนกันและสามารถรับพรได้ด้วย แต่เงื่อนไขเพิ่มเติมจะเป็นยังไงยังไงก็รอตัวเข้าก่อนแล้วค่อยมาเช็คกันนะทุกคน ตัวละคร limited ตัวที่ สอง คืออเวนจูรีนหรือหรือว่าที่ช่องผมชอบเรียกกันว่าอเวนจูเลียมนั่นเอง ตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่า skill คือการแจกโล่ให้ทั้งทีม ซึ่งน่าจะซ้อนทับได้ แล้วก็จะมี stack ซึ่งจะได้ก็ต่อเมื่อโดนศัตรูโจมตี เมื่อครบเจ็ดก็จะทำการปล่อยอภิมหาเหรียญโปรยทานลงใส่ศัตรูทั้งหมด แต่ผมไม่แน่ใจเรื่อง damage ว่าจะคาดหวังได้หรือเปล่า ยังไงก็รอตัวเข้าก่อนนะ และ สอง ตัวที่ rerun ก็คือหลัวชาและก็จิงหลิวสองตัวละครนี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแยะ หลัวชาก็คือ meta healer เป้าเดี่ยวที่คิวแรงจนทะลุหลอด และจิงหลิวก็คือสุดยอด damage น้ำแข็งที่ครบจบในที่เดียว ใครที่กำลังรออยู่ผมบอกเลยว่าต้องจัด ต่อมาคือ HoYoLAB Login ใน patch นี้เราจะได้ Stellar Jade ทั้งหมด สาม ครั้ง รวมเป็น หกสิบ Stellar Jade ต่อมาคือ Live Patch สองจุดสอง จะได้ทั้งหมด สาม โค้ด โค้ดละ หนึ่งร้อย ก็รวมเป็น สามร้อย Stellar Jade และต่อมาคือ Simulate Universe ประจำสัปดาห์อีก หก สัปดาห์ ซึ่ง Stellar Jade ที่เราจะได้รับก็แตกต่างกันตามระดับบุกเบิก ซึ่งผมจะคำนวณที่ระดับสุดท้ายก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า Stellar Jade ต่อสัปดาห์ เป็นเวลาทั้งหมด หก สัปดาห์รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ Stellar Jade และยังมี Simulate Universe โลกใหม่โลกที่ เก้า ซึ่งก็จะได้เพิ่มอีก สามร้อย Stellar Jade จ้า ต่อมาคือ Forgotten Hall เอ็ม โอ ซี ใน patch สองจุดหนึ่ง จะรีเซ็ตทั้งหมด สอง ครั้ง ถ้าเราสามารถเก็บดาวได้ครบเราก็จะได้ทันที เจ็ดร้อยยี่สิบ Stellar Jade รีทั้งหมด สอง ครั้งก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ Stellar Jade และ Pure Fiction ก็จะรีเซ็ตอีก หนึ่ง ครั้ง ก็จะได้อีก เจ็ดร้อยยี่สิบ Stellar Jade จ้า และขาดไปไม่ได้สำหรับธรรมเนียมปฏิบัติก็คือ Gift of Odyssey แต่พิเศษสำหรับ patch นี้จากเดิมแจก สิบ ตั๋วเปลี่ยนไปแจก ยี่สิบ ตั๋วทอง และในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนก็จะแจกให้อีก หนึ่งพันหกร้อย Stellar Jade ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีอีกแจกกันจุกๆบอกเลย ต่อมาคือ Ember Store ที่จะรีเซ็ตทุกๆเดือน ซึ่งเราสามารถซื้อ Star Rail Special Pass หรือว่าตั๋วทองได้อีก สิบ ตั๋ว เพราะว่ารีเซ็ตสองครั้ง ต่อมาคือคนที่เติมรายเดือนก็จะได้วันละ เก้าสิบ Stellar Jade คูณกับ สี่สิบสอง วันก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ Stellar Jade ครับ และคนที่เติม บี พี ก็จะได้อีก หกร้อยแปดสิบ Stellar Jade กับอีก สี่ ตั๋วทอง ถ้าทำภารกิจถึงเลเวลที่กำหนด แต่ความคุ้มยังไม่หมด ผมมีสิ่งดีจะมาบอกกับผู้บุกเบิกทุกท่านกับนี่เลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม HonkaiStarRail ก็ถูกกว่าเติมเอง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือจะเติมเกม GenshinImpact ก็ถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ความถูกยังหมดเพียงแค่นั้น เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก แต่คิดว่าหมดแล้วใช่ไหม ยังมีต่อ และเขาก็ยังมีการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุดยอดเลยโอ้โห ร้านเติมเกมที่ครบวงจรขนาดนี้ก็ต้อง Richman Shop แล้วปะแก ส่วนเกม Zenless Zone Zero นั้นเจอกันเร็วๆนี้ถูกสุดคุ้มสุดถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนก็ต้อง Richman Shop เท่านั้น ต่อมาก็จะเป็นหน้า Analyze จำนวน Stellar Jade สำหรับผู้เล่นแต่ละสายนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เติมรายเดือนและ บี พี จะได้จำนวน Stellar Jade มากกว่าผู้เล่นสายฟรีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเทียบผู้เล่นสายฟรีที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าน้อยกว่าปกติพอสมควร เพราะว่า patch นี้เขาแจกกันหนักจริงๆ ต่อมาจะเป็นหน้า Analyze ที่มาของ Stellar Jade ตามสายของผู้เล่นนะ โดยเริ่มที่ เอฟ ทู พี ซึ่งจะได้ Stellar Jade รวมใน patch นี้คือ หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันห้าร้อยสิบ Stellar Jade โดยที่ income หลักจะอยู่ที่ Daily Mission เอ็ม โอ ซี Simulate Universe ที่เหลือก็ลดหลั่นลงมา และสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น เอ็ม โอ ซี ก็จะได้จำนวน Stellar Jade รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบ Stellar Jade ครับ ต่อมาเป็นกลุ่มผู้เล่นที่เติมแค่ บี พี ซึ่งจะได้ Stellar Jade รวมใน patch นี้คือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Stellar Jade โดยมี income หลักเหมือน เอฟ ทู บี ทุกอย่าง และสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น เอ็ม โอ ซี ก็จะได้ Stellar Jade รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ Stellar Jade ครับ ต่อมาคือกลุ่มผู้เล่นที่เติมแต่รายเดือน ซึ่งจะได้ Stellar Jade ใน patch นี้รวม หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ Stellar Jade โดยมี income หลักอยู่ที่ Stellar Jade รายวัน Daily Mission และ เอ็ม โอ ซี และสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น เอ็ม โอ ซี นะจะได้ Stellar Jade รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ Stellar Jade นั่นเอง ต่อมาจะเป็นกลุ่มผู้เล่นที่เติมทั้งรายเดือนแล้วก็ บี พี ซึ่งจะได้ Stellar Jade รวมใน patch นี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Stellar Jade โดยจะมี income หลักเหมือนคนที่เติมแต่รายเดือนทุกอย่างเลย แค่มี Stellar Jade ใน บี พี บวกเข้ามาอีก หกร้อยแปดสิบ สำหรับคนที่ไม่ได้เล่น เอ็ม โอ ซี จะได้ Stellar Jade รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ Stellar Jade นั่นเอง และนี่คือสรุปจำนวนตั๋วทองที่ผมนำ Stellar Jade ไปแปลงมาให้แล้ว ซึ่งจะแบ่งเป็นสอง section ก็คือคนที่เล่น เอ็ม โอ ซี และคนที่ไม่เล่น เอ็ม โอ ซี จ้า สำหรับ เอฟ ทู บี ที่เล่น เอ็ม โอ ซี จะได้จำนวน roll ทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง roll และคนที่ไม่เล่น เอ็ม โอ ซี จะได้เพียง เก้าสิบสอง roll ลำดับถัดมาคือผู้เล่นที่เติมแต่ บี พี จะได้จำนวน roll ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ roll และคนที่ไม่เล่น เอ็ม โอ ซี จะได้เพียง หนึ่งร้อยหนึ่ง roll ลำดับถัดมาคือผู้เล่นที่เติมแต่รายเดือน จะได้จำนวน roll ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า roll และคนที่ไม่เล่น เอ็ม โอ ซี จะได้เพียง หนึ่งร้อยสิบหก roll และสุดท้ายคือผู้เล่นที่เติมทั้งรายเดือนแล้วก็ บี พี จะได้จำนวน roll ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม roll และคนที่ไม่เล่น เอ็ม โอ ซี จะได้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ roll และสุดท้ายนี้ใครที่กำลังวางแผนจะเปิดกาชาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นโยมิ อเวจูลีน หลัวชา หรือว่าจิงหลิวเองก็ขอให้ไม่หลุด rate กันนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub และกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดทุกคลิปทุกไลฟ์ของช่องเราด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมากๆนะครับ ไปแล้วจ้า แล้วเจอกัน